เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศฟินๆน้ำชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยสภาพดีเลยครับ แปลงนี้นี่ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ตัวบ้านมี 1 ห้องน้ำนะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว สวยสะอาดตามนี้ครับ สวยเหมือนใหม่ ปูกระเบื้องไว้รอบบ้านด้วย แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวกันได้ครับ จัดสวนตกแต่งบ้านกันได้อย่างสบาย เป็นทรงโมเดิร์น บรรยากาศโดยรอบก็ต้นไม้เยอะอยู่ครับ เงียบสงบร่มรื่น มีความเป็นส่วนตัว มีพื้นที่นั่งเล่น ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่หนองปรือครับ หนองปรือบ้านโพกลาง ดูภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในสวยสภาพดีห้องโถงกว้างขวางสะอาดมากๆครับ ใสปิ๊ง นะครับ มี 1 ห้องรับแขกครับ 1 ห้องน้ำ นะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คันนะครับ กับพื้นที่ 51 ตารางวา ราคาเปิดมาที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเอง สวยๆอย่างนี้ครับ บ้านเดี่ยวครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ